สวัสดีวันที่ 21 มิถุนายน 2565 กับสภาพอากาศร้อนในภาคอีสาน คืนนี้ยังมีการออนทัวร์ของวงการหมอลำ ที่ไปออนทัวร์ทางกรุงเทพและปริมณฑล หมอลำใจเกินร้อยไปออนทัวร์มื้อสุดท้ายที่หมอชิต2 แต่ช่วงหัวค่ำทั้งลมทั้งฝนตกกระหน่ำลงมา จนคอนวอยนักดนตรีต้องเก็บข้าวเก็บของลงมาพัก หัวหน้าบอยศิริชัยได้มาจุดธูปขอให้ฝนหยุดตก และสามารถเปิดการแสดงได้ แต่ก็ยังมีฝนตกมาแหน่ แต่แฟนๆก็บ่ถอย กางร่มเบิ่งหมอลำ ศิลปินก็กางร่มแสดง บรรยากาศกับแฟนก็ยังหนาแน่นกันคือเก่าแม้ฝนสิตกลงมา บรรยากาศเป็นจั่งใดมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ
น้องอดใจรอจักหน่อยครับ ปกติคันบ่รอเนี่ยบ่ออกมาหน้าฮ้านเด้นี่
สวัสดีจ้า
เรียบร้อยค่ะ หัวหน้าบนบานศาลกล่าวแล้วค่ะ เดี๋ยวเฮากะทำ
โทษนะครับ เอาให้ผมเลยนิดนึง
เป็นการออนทัวร์มื้อสุดท้ายของหมอลำใจเกินร้อยที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑล ต่อไปก็มุ่งกลับสู่ภาคอีสาน ก็สิมีการไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดในวันเกิดของบอยศิริชัย วันที่ 26 มิถุนายน โดยมีแอนอรดี คู่ฮักเงินล้านขึ้นไปร่วมไลฟ์สดนำ ใผเป็น FC ของหมอลำใจเกินร้อยก็ติดตามไปให้กำลังใจกันได้ ใผมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ